สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า ห้าสิบเก้า ค่ะ เติมคำว่ายาวกว่า สั้นกว่า สูงกว่า เตี้ยกว่า ยาวเท่ากับ หรือสูงเท่ากับนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ สะพานพระรามสาม ยาว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เมตร สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยาว หนึ่งกิโลเมตร เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตร อ่ะ เราจะเติมคำว่าอะไรลงไปนะคะ เราดูค่ะ ตรงนี้หน่วยเขาเหมือนกันยังคะ ยังไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยให้เหมือนกันก่อนเนาะ อ่ะ เรามาดูค่ะ เราจำได้ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของกิโลเมตรกับเมตรคืออะไรนะคะ หนึ่งกิโลเมตรจะเท่ากับกี่เมตรคะ จำได้ไหม หนึ่งกิโลเมตรจะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งพัน เมตรเนาะ ดังนั้น หนึ่งพัน เมตร บวกของเก่าที่มีอยู่คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เมตรนะคะ อ่ะ เรามาดูนะคะ สะพานพระรามสามเนี่ย ยาว หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ เมตร สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ยาว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ดังนั้น สะพานพระรามสามต้องทำไมคะ ต้องยาวกว่าสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็ตอบค่ะว่าสะพานพระรามสามยาวกว่าสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ข้อสองค่ะ มดแดงยาว เจ็ด มิลลิเมตร หนอนคืบยาว สาม เซนติเมตรนะคะ อ่ะ ข้อนี้หน่วยของเขาไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยของเขาก่อนนะคะ คุณครูจะแปลงเซนติเมตรเป็นมิลลิเมตรนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่า หนึ่ง เซนติเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะ หนึ่ง เซนติเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ สิบ มิลลิเมตรเนาะ ดังนั้น สาม เซนติเมตรก็คืออะไรคะ แปลงเป็นหน่วยมิลลิเมตร ได้จาก สาม คูณ สิบ ก็จะเป็น สามสิบ มิลลิเมตรนะคะ ดังนั้นค่ะ เจ็ด มิลลิเมตร เป็นยังไงกับ สามสิบ มิลลิเมตรคะ เจ็ด มิลลิเมตร ก็ต้องสั้นกว่า สามสิบ มิลลิเมตรเนาะ ดังนั้นมดแดงจะสั้นกว่าหนอนคืบนะคะ ข้อสามนะคะ คลองแสนแสบยาว หกสิบห้า กิโลเมตร คลองเปรมประชากรยาว ห้าสิบ กิโลเมตร แปดร้อยสี่สิบหก เมตร อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ข้อนี้เขามีหน่วยใหญ่ก็คือกิโลเมตรทั้งคู่เลยนะคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบหน่วยใหญ่ก่อนเนาะ หกสิบห้า กิโลเมตร ยาวกว่าหรือสั้นกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรคะ หกสิบห้า ก็ต้องยาวกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะตอบว่าคลองแสนแสบยาวกว่าคลองเปรมประชากรนะคะ ข้อสี่ค่ะ เขื่อนกิ่วลมยาว หนึ่ง มื่นสามพันห้าร้อย เซนติเมตร เขื่อนรัชประภายาว เจ็ดร้อยสิบหก เมตร อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะ ข้อนี้มีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับเมตร หน่วยเขาไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยให้เหมือนกันก่อนเนาะ เราจำได้ไหมคะความสัมพันธ์ของเซนติเมตรกับเมตรค่ะ ความสัมพันธ์ของเมตรและเซนติเมตรนะคะ เราจะได้ว่า หนึ่ง เมตรจะเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น เจ็ดร้อยสิบหก เมตร เราจะแปลงให้เป็นเซนติเมตร เราก็แปลงได้เป็น เจ็ดร้อยสิบหก คูณกับ หนึ่งร้อย จะเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง เมตรคือ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้น เจ็ดร้อยสิบหก ก็นำ เจ็ดร้อยสิบหก มาคูณ หนึ่งร้อย เนาะ มีศูนย์สองตัวค่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เซนติเมตรนะคะ ดังนั้นหน่วยเป็นเซนติเมตรเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เซนติเมตร ต้องยาวกว่าหรือสั้นกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เซนติเมตรคะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็ต้องสั้นกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เซนติเมตรเนาะ ดังนั้นเราจะตอบว่าเขื่อนกิ่วลมสั้นกว่าเขื่อนรัชประภานะคะ ข้อห้าค่ะ สะพาน A ยาว สองร้อยห้าสิบสอง เมตร สะพาน B ยาว สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้หน่วยเขาไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยเขาก่อนเนาะ จากความสัมพันธ์ของเมตรกับเซนติเมตรค่ะ เราจะได้ว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรใช่ไหมคะ ดังนั้น สองร้อยห้าสิบสอง เมตร เราก็หาได้จากนำ สองร้อยห้าสิบสอง มาคูณกับ หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ อ่ะ มีศูนย์สองตัวเนาะ เราก็เติมศูนย์สองตัวไป ก็จะได้เป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตร ยาวกว่าหรือสั้นกว่า สองหมื่นห้าพันสองร้อย เซนติเมตรคะ ข้อนี้สะพาน A กับสะพาน B เขาทำไมกันเลยคะ เขามีความยาวเท่ากันเลยเนาะ เราก็จะตอบว่าสะพาน A ยาวเท่ากับสะพาน B นะคะ ข้อหก อาคารเรียนสูง สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร อาคารอเนกประสงค์สูง หกร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อ่ะ เราสังเกตค่ะ ข้อนี้หน่วยเขาเป็นเมตรกับเซนติเมตร หน่วยเขาไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราต้องแปลงก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นเซนติเมตรแล้วเนาะ เราไม่ต้องแปลงนะคะ เรามาแปลงตรงหน่วยเมตรค่ะ เรารู้ว่า หนึ่ง เมตรจะเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ดังนั้น สิบ เมตรค่ะ สิบ เมตรหาได้ยังไงก็หาได้จากนำสิบไปคูณ หนึ่งร้อย ค่ะ สิบ คูณ หนึ่งร้อย มีศูนย์สามตัวก็จะเป็น หนึ่งพัน เซนติเมตรนะคะ ซึ่งตรง สิบ เมตรเราแปลงได้เป็น หนึ่งพัน เซนติเมตร แต่เราต้องนำ หนึ่งพัน เซนติเมตรเนี่ยมาบวกกับของเดิมที่เขามีอยู่อีก ห้าสิบ เนาะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งพันห้าสิบ เซนติเมตร ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ หนึ่งพันห้าสิบ เซนติเมตร สูงกว่าหรือเตี้ยกว่า หกร้อยแปดสิบ คะ หนึ่งพันห้าสิบ ก็ต้องสูงกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นอาคารเรียนสูงกว่าอาคารอเนกประสงค์นะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงสนามเด็กเล่น สองกิโลเมตร สี่ร้อยห้าสิบเมตร ระยะทางจากบ้านใบบัวถึงวัด สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ อ่ะ เรามาดูหน่วยของเขาค่ะ ตรงนี้เป็นกิโล ตรงนี้เป็นเมตร ดังนั้นเรายังเทียบไม่ได้นะคะ แต่เรารู้ว่า หนึ่งกิโลเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งกิโลเมตรจะเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงนี้มีหน่วยเป็นเมตรแล้วเนาะ เราไม่ต้องแปลงนะคะ ตรงนี้ค่ะ สองกิโลเมตรจะเท่ากับกี่เมตรคะ หนึ่งกิโลเมตรคือ หนึ่งพัน เมตร ดังนั้น สองกิโลก็หาได้จาก สอง คูณกับ หนึ่งพัน ค่ะ สองคูณกับ หนึ่งพัน ก็จะได้เป็น สองพัน นะคะ สองกิโลเมตรนะคะ แปลงให้เป็นเมตรได้เป็น สองพัน เมตร แต่เราต้องนำ สองพัน มาบวกกับ สี่ร้อยห้าสิบ ที่เขาให้ไว้แต่แรกเนาะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ ดังนั้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ยาวกว่าหรือสั้นกว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คะ อ่ะ เขามีระยะทางเท่ากันเลยนะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบว่าระยะทางจากบ้านใบบัวถึงสนามเด็กเล่น ยาวเท่ากับระยะทางจากบ้านใบบัวถึงวัดนะคะ ข้อแปดค่ะ เมล็ดถั่วแดงยาว หนึ่งเซนติเมตร สามมิลลิเมตร เมล็ดถั่วเขียวยาว หก มิลลิเมตร อ่ะ เรามาดูหน่วยกันก่อนค่ะ ตรงนี้มีหน่วยเป็นเซนติเมตร ตรงนี้มีหน่วยเป็นมิลลิเมตรใช่ไหมคะ หนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะ หนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตรเนาะ อ่ะ ดังนั้นเราแปลงตรงนี้ค่ะ หนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับ สิบ มิลลิเมตร หนึ่งเซนติเมตรแปลงได้เป็น สิบ มิลลิเมตรนะคะ แต่บวกของเดิมที่มีอยู่ สาม มิลลิเมตรค่ะ ก็เลยเป็น สิบสาม มิลลิเมตรเนาะ อ่ะ ดังนั้น สิบสาม มิลลิเมตร ยาวกว่าหรือสั้นกว่า หก มิลลิเมตรคะ สิบสาม เซนติเมตร ก็ต้องยาวกว่า หก มิลลิเมตรเนาะ ดังนั้นเมล็ดถั่วแดงยาวกว่าเมล็ดถั่วเขียวนะคะ ค่ะ สำหรับหน้า ห้าสิบเก้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ